สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาฉีดปุ๋ยทางใบ คือพวกปุ๋ยเกล็ดธาตุรองธาตุเสริม และก็แคลเซียมโบรอนนะครับ อันนี้เป็นแปลงนาของผมนะครับ เป็นแปลงนาที่จะทำการฉีด ในวันนี้ สังเกตว่าใบข้าวของผมเนี่ยมันจะออกเหลืองๆนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะขาดธาตุไนโตรเจนนะครับ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่ระเหยเร็ว นะครับถ้าปุ๋ยช่วงที่2เนี่ยเขาก็จะใส่กรมการข้าวเขาจะแนะนำเป็นพวกยูเรีย 4200 นะครับ หรือเป็นพวก2100 นะครับ คือพวก แอมโมเนียมซัลเฟตนั่นเองนะครับ วันนี้นาผมนะครับ ตรงนี้ น้ำ เยอะเลยนะครับ มันหว่านปุ๋ยไม่ค่อยได้นะครับ ตรงนี้ วันนี้เมื่อคืนนี้ฝนตก หว่านปุ๋ยไม่ค่อยได้ จำเป็นก็จะต้องให้ปุ๋ยทางใบนะครับ อันนี้แล้วน้ำลดก็จะค่อยมา หว่านปุ๋ยใหม่นะครับ ปุ๋ยทางใบเนี่ยใช้ในกรณีที่ข้าวเรา มันดูดอาหารไม่ค่อยได้ หรือถ้าจะใช้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเป็นใช้เนี่ยเป็นการเพิ่ม ผลผลิตของข้าวเราเป็นในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง ตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยเกล็ด สูตร 20 10 30 บวก TE นี่เป็นธาตุรองธาตุเสริมนะครับ เพื่อช่วยขยายขนาดผลและเพิ่มความสมบูรณ์ของผล ในข้าวและไม้ผลต่างๆนะครับ ในข้าวเราก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ที่ผมใส่ 30 เนี่ยก็เพราะว่า ในช่วงนี้เนี่ยข้าวจะต้องการธาตุพวกโพแทสเซียมนะครับ ใช้ในการ สร้างดอกออกผลสร้างรวงสร้าง อะไรต่างๆ ในต้นข้าวสร้างเมล็ดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเพิ่มธาตุโพแทสเซียม เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ในนาดินทรายนะครับ ถ้าเป็นนาดินเหนียวเนี่ยก็ใช้ 20 10 10 ประมาณนี้แหละนะครับ บวกธาตุรองธาตุเสริม เพราะว่านาดินเหนียวมันจะมีพวกโพแทสเซียมอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้มากนะครับ อัตราการใช้ของปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ในนาข้าวนะครับ พวกไม้ผลเช่นถั่วฝักยาวก็ใช้ในอัตราเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปเป็นกรดอะมิโนนะครับ เป็นกรดอะมิโน ตัวนี้ใช้ฟื้นฟูสภาพต้นข้าว ในกรณีที่ข้าวเราเนี่ย ต้นไม่แข็งแรง แล้วก็ ต้นเนี่ยโทรมสามารถใช้พวกกรดอะมิโนได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็น แมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมเนี่ยทำให้ ข้าวของเราเนี่ยใบเขียวดีนะครับ เขียวดีเขียวทนเขียวนาน การสังเคราะห์แสงก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ตัวต่อมาเป็นธาตุสังกะสีนะครับตัวนี้สังกะสีเนี่ยฉีดพ่นในกรณีที่ ข้าวเราขาดหรืออาจจะขาดปกติมันข้าวเนี่ยมันขาดอยู่แล้วแถวบ้านเราแถวอีสานบ้านผมเนี่ยนะครับ ในกรณีที่กระทบร้อนกระทบหนาวจัดๆเนี่ยการออกรวงไม่ค่อยดีมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในกรณีที่เราฉีดสังกะสีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นธาตุ เหล็ก ใช้ในกรณีที่ขาดธาตุเหล็กโดยมากดินแถวบ้านผมเนี่ย ปลูกมันปลูกข้าวพวกนี้มันจะขาดธาตุเหล็กก็เลยเติมเข้าไปนะครับ ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นสังกะสีแมกนีเซียมกรดอะมิโนนะครับ ฉลากด้านหลังก็จะบอกว่าใส่เท่าไหร่นะครับโดยทั่วไปก็ประมาณ 3-5 กรัมนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนที่ผมซื้อมาเนี่ยปกติผมจะใช้สูตรแคลเซียมโบรอนที่ผมทำเองผมทำคลิปไปแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ผมซื้อมาเนี่ย500 ซีซีประมาณ175 บาทนะครับรวมค่าส่งประมาณ200 บาทนี่แหละ เอามาทดสอบดูว่าที่ผมทำเองกับที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ ตัวไหนมันจะประสิทธิภาพดีกว่ากันนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแคลเซียมโบรอนเนี่ย แคลเซียม 31% แล้วก็สังกะสี 1.4% โบรอน 0.1% นะครับ ธาตุพวกนี้ไม่ได้ใช้เยอะแต่ว่า มันจำเป็นต้องใช้นะครับพวกนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะครับเริ่มจากเริ่มแรกก็คือปุ๋ย 20 10 30 ตัวนี้นะครับ อัตราที่ใช้เนี่ยข้าวเขาไม่ได้บอกไว้นะครับ แต่โดยมากที่ผมซื้อมาเนี่ยผมจะใช้อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแกะกันเลย50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยก็ประมาณช้อนนี้นะครับ ช้อนนี้ประมาณ ผมเคยชั่งเนี่ยตัวนี้นะครับ ประมาณสัก 5 กรัม 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับถ้าช้อนนี้ก็ประมาณสัก10 ช้อนนะครับเพราะว่าช้อนหนึ่งก็ประมาณ 5 กรัมประมาณ 10 ช้อนเราตักลงไปเลยนะครับ หลังจากเติมลงไปแล้วเราก็คนก่อนนะครับเอาไม้คน ตัวต่อไปที่เราจะเติมก็คือกรดอะมิโนตัวนี้นะครับกรดอะมิโนเนี่ยเขาให้ใช้ประมาณ 2-3 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2-3 กรัม แต่พอดีมันถูกความชื้นมันแข็ง ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็คน พอคนเสร็จเราก็เติม ตัวต่อไปก็คือธาตุ สังกะสีนะครับ เติมสังกะสีเข้าไป ธาตุสังกะสีเนี่ยใช้ประมาณ 3-5 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็ใช้ช้อนเดิมตวง ใช้ประมาณสัก 3-5 กรัมนะครับ ก็เทลงไป ได้3ตัวแล้วนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเหล็กเติมตัวต่อไป เหล็กเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ 3-5 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนกันนะครับ ใช้ช้อนเดิม ใช้ 5 กรัม เหล็กเป็นสีเหลืองๆนะครับ เติมลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เติม อีกตัวหนึ่งลงไปก็คือ แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียม ช่วยให้พืชใบเขียวดี แมกนีเซียมเนี่ยก็ใช้ 3-5 กรัมเหมือนกัน ครับใช้1ช้อนแล้วก็เทลงไป แล้วก็คนต่อไป ตัวสุดท้ายก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับ การผสมเกสรของข้าวการหลุดร่วงของเมล็ดจะลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เมล็ด จะไม่ค่อยแตก เช่นพวก โรคดอกกระถินเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับพวกนี้ถ้าฉีดแคลเซียมโบรอน เพราะว่ามันแข็งแรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราผสมกัน อัตราผสมเนี่ยเขาให้ใช้อยู่ประมาณ 5-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับ 5-10 ซีซี อันนี้ขอใช้ 10 ซีซีนะครับ ใช้ช้อนเดิมเนี่ยนะครับ ประมาณ 2 ช้อน แคลเซียมโบรอนตัวนี้เป็นน้ำสีขุ่นๆสีขาวนะครับขุ่นสีขาว แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ก่อนผสมเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับ ผมเติมน้ำไปแล้วประมาณสัก2 ใน 3ของถังนะครับ เพื่อจะผสมพวกธาตุต่างๆลงไปคนให้เข้ากันแล้ว หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับ ใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีก 20 ลิตร แต่ถ้าในกรณีที่ บ้านไหนนะครับ แถวไหนที่เป็นภูเขาหินปูน เช่น แถวที่มีภูเขาเยอะๆนะครับ น้ำมันจะมีฤทธิ์เป็นด่างซะส่วนมากนะครับ ถ้าผสมธาตุพวกนี้ลงไปเนี่ยระวังอย่างหนึ่งก็คือ มันจะตกตะกอนกับธาตุพวกนี้นะครับ แต่ถ้าส่วนมากถ้าเป็นพวกคีเลตก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่มันจะมีปัญหาพวก ธาตุปุ๋ยเกล็ดจะเป็นส่วนมากนะครับ วิธีแก้ก็คือก่อนจะผสมเนี่ย ให้เติมน้ำส้มสายชูลงไป 2 ช้อนแกงนะครับ 2 ช้อนแกงก็คือช้อนตักแกงเรานั่นแหละนะครับ ประมาณ 2 ช้อน มันจะปรับให้น้ำที่มันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ อยู่ในสภาพเป็นกรดอ่อนๆซึ่งสามารถ ผสมพวกสารปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆเนี่ยลงไปแล้วก็มีประสิทธิภาพดี แต่ถ้าเราไม่เติมพวกน้ำส้มสายชูลงไปเนี่ย ประสิทธิภาพฮอร์โมนของเราเนี่ยมันจะลดลงเพราะมันตกตะกอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไป เติมน้ำใส่ถังกันให้มันเต็มก่อนนะครับ ครับนี่เป็นถังที่ผมเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัง 20 ลิตร เราก็จะไปฉีดกัน ก่อนไปฉีดเนี่ยขอ อธิบายอย่างหนึ่งนะครับ นาแปลงนี้ของผมเนี่ย ที่ผมใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 20 10 30 เนี่ย เพราะว่า มันเป็นนาดินทราย แล้วก็ช่วงที่จะออกดอกออกผลเนี่ย มันจะต้องการพวกไนโตรเจนและโพแทสเซียมอยู่สูงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นนาดินเหนียวเราก็ใช้สูตร 20 10 10 ก็ได้ตามที่ผมทำคลิปเรื่องปุ๋ยทางใบข้าวนะครับ แล้วก็บวกกับแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนส่วนมากถ้า ใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าวิธีเลือกปุ๋ยเกล็ดผมก็ ทำคลิปบอกไว้แล้วนะครับ ก็คือเลือกให้มันมีพวกธาตุรองธาตุเสริมในปุ๋ยเกล็ดก็จะเป็นการดีนะครับ ข้าวแปลงนี้เนี่ยโดยมากถ้าผมจะเก็บเกี่ยวในระยะพลับพลึงนะครับ ระยะพลับพลึงก็คือ รวงของข้าวแบ่งเป็น3ส่วนเนาะ สมมุติว่าแบ่งเป็น3ช่วง 2ช่วงแรกเนี่ยเป็นสีเหลือง อีกส่วนหนึ่งยังเป็นสีเขียวๆอยู่ ปรากฏสีเขียวอยู่ อันนั้นเขาเรียกระยะพลับพลึงนะครับ ข้าวแปลงนี้จะเกี่ยวประมาณสัก ถ้าปีไหนนะครับ มันมีพวกธาตุไนโตรเจนเยอะ และก็น้ำฝนเยอะเนี่ย แปลงนี้จะเกี่ยวประมาณ 20 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน 22 23 ผมก็จะเสร็จแล้วล่ะ เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าปีไหนมันแล้ง นาแปลงนี้ของผมเนี่ยครับ จะเกี่ยวประมาณวันที่ 14 15 พฤศจิกา เพราะนั้นเวลาถ้านับย้อนเวลาใส่ปุ๋ยครั้งที่2 ปุ๋ยรับรวงเนี่ย มันก็จะถูกประมาณช่วง ย้อนหลัง 60 วันเนี่ย ประมาณสักกลางๆเดือนกันยาประมาณนี้แหละนะครับ เวลาฉีดพ่นสารพวกปุ๋ยเนี่ย มันก็ พ่นได้หลายช่วงนะครับ ระยะกล้า ระยะแตกกอ ระยะตั้งท้อง อันนี้มันจะตั้งท้องแล้วนะครับ แล้วก็พ่นปุ๋ย สำหรับนาแปลงนี้ครับ ผมก็พ่นมารอบ2รอบแล้วล่ะ อันนี้เป็นรอบที่3 รอบสุดท้ายเนี่ย ผมก็จะพ่นแคลเซียมโบรอนช่วงที่มัน สร้างน้ำนม คือมันโน้มรวงสร้างน้ำนม แต่การพ่นปุ๋ยพ่นฮอร์โมนเนี่ยนะครับ เว้นช่วงเดียวนะครับ ช่วงข้าวตากเกสร ถ้าพ่นในช่วงนั้นเนี่ย เกสรจะไม่ค่อยติด ข้าวเม็ดจะลีบเยอะนะครับ อันนั้นเว้นไว้ ถ้ามันโน้มลงแล้ว มันสร้างเมล็ดเป็นน้ำนมแล้วเนี่ย สามารถพ่นได้อีกช่วงหนึ่ง ถ้ามันแก่แล้วหนึ่งก็พ่นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ มันใช้ได้น้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพ่นกันนะครับ นาแปลงนี้ ไปฉีดก็หมดไป1ถังแล้วนะครับถัง20ลิตร ปกติแล้วที่ผมใช้นะครับไร่หนึ่งก็จะประมาณสัก3ถัง ถ้ามือหนักๆหน่อยหมายถึงว่าฉีดหนาๆหน่อย แต่ถ้ามือเบาๆช่วงไหนที่มันข้าวมันไม่ค่อยขาดนะครับ แต่ว่าอยากเติมให้เขาก็ประมาณสัก2ถัง ต่อ1ไร่นะครับ ไร่นี้เสร็จแล้วนะครับแปลงนี้ ยังไม่เสร็จนะครับแปลงนี้อีกประมาณสัก1ถัง แต่แปลงนี้ นะครับ แปลงนี้เดี๋ยวจะเป็นแปลงเสร็จจากแปลงนี้เสร็จแล้วก็จะมาแปลงนี้นะครับ ขอสรุปก่อนนะครับสรุปเรื่อง การใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ยหนึ่ง สรุปเรื่องการใช้ปุ๋ยทางใบในข้าวนะครับข้อแรกก็คือ เหมือนกรณีที่ผมทำเนี่ยนะครับเช่นน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับ มันถึงเวลาให้ปุ๋ยแล้วเนี่ย ถ้าไม่สามารถให้ปุ๋ยทางดินได้เช่นน้ำมันหลากน้ำมันไหลหรือน้ำมันท่วมเยอะนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปแล้วมันเจือจางนะครับปุ๋ยก็ไม่เศร้า ปุ๋ยก็ ข้าวของเราเนี่ยก็ได้รับปุ๋ยได้น้อย ยิ่งถ้าฝนตกมาแล้วมันชะล้างไปด้วยเนี่ยนะครับข้าวเนี่ยยิ่งไม่ได้ปุ๋ยเลยนะครับ วิธีแก้ก็คือถ้าน้ำท่วมแบบนี้นะครับหรือน้ำ เต็มนาแบบนี้นะถ้าไม่เอา ไขน้ำออกจากนาของผมเนี่ยมันก็ไขไม่ได้เพราะว่าไขถ้า คนอื่นมันก็ไปท่วมคนอื่นนะครับก็ต้องคงไว้แบบนี้เนี่ย ถ้าจะให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยทางใบเอานะครับ แต่ถ้ามีทางเอาน้ำออกได้ก็เอาน้ำออกแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้ทางใบนะครับพร้อมกันไปด้วยเลยก็ได้บางครั้งผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ในนาอีกแปลงนึงที่ผมทำนะครับ การใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ยนะครับ ต่อกิโลเนี่ยมันจะสูงพอสมควรพวกฮอร์โมนเนี่ยนะครับ ในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับผลิตข้าวเพื่อขายเช่นข้าวนาปังข้าวนาปีทำเพื่อขายเนี่ย ถ้าอยากได้ผลผลิตเพิ่มจากเดิมนะครับก็สามารถใช้ปุ๋ยทางใบได้แล้วก็ผสมพวกแคลเซียมโบรอนที่ผม ทำอยู่เนี่ยยังผมไม่ได้ทำไว้ขายหรอกนะครับก็ทำให้กินเองนี่แหละ แต่ว่าผมใช้มา พอสมควรนะปุ๋ยเกล็ดทางใบเนี่ย ผมก็ว่าผลผลิตข้าวเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นจากเดิมพอสมควรอยู่นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดทำเพื่อเศรษฐกิจเนี่ยผมก็ว่าน่าพ่นนะครับน่าพ่น โดยเฉพาะพวกแคลเซียมโบรอนเนี่ยถ้าจะให้รวงเต่งรวงเต็มดีเนี่ย ข้าวนาปรังหรือคนผลิตเพื่อขายเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับพวกแคลเซียมโบรอนเนี่ย แต่การฉีดเนี่ยผมได้ทำคลิปปุ๋ยฮอร์โมนทางใบไปแล้วนะครับของข้าวเนี่ย ก็สามารถฉีดได้ตามระยะนั้นได้เลยเช่นพวก ตั้งแต่ระยะกล้าระยะแตกกอ ระยะก่อนออกรวงและก็ระยะ เมล็ดข้าวเป็นน้ำนมเนี่ยสามารถฉีดได้ 3-4 ช่วงนั่นแหละนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตในข้าวของเรา แต่ว่าท่านไหนที่ ไม่ได้ผลิตเพื่อ ขายอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับให้ปุ๋ยทางดิน แต่ว่าในกรณีที่ดินมันเป็นกรดเป็นด่างจัดๆอย่างเงี้ยนะครับให้ปุ๋ยไปมันก็ไม่ เติบไม่โตสักทีเคยเห็นไหมครับข้าวประเภทว่า ให้ปุ๋ย NPK ครบทุกตัวแล้วข้าวมัน เขียวอยู่แต่มันไม่แตกกอมันต้นมันยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ย นะครับอันนั้นเกิดจากดินนะครับ เช่นพวกด่างจัดกรดจัดนะครับทำให้ขาดธาตุรองธาตุเสริม เพราะนั้นวิธีแก้ก็คือนอกจากใส่ ปุ๋ยทางดินเนี่ยแล้วนะครับก็ใส่ NPK ให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็บวกธาตุรองธาตุเสริม ข้าวของท่านก็จะกลับมาปกติอันนี้ตามประสบการณ์ที่มีนะครับที่ผมมีแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะครับพอไปอ่านวิชาการผมก็ว่า มันจะจริงเหรอมาทำ เรื่อยๆทำข้าวเรื่อยๆนะครับอาชีพหนึ่งก็เป็นการทำนาด้วยกันนี่แหละนะครับ อาชีพหนึ่งก็คือทำงานประจำ พอมาดูทางวิชาการเขาพูดพอมาทำมันก็เป็นเหมือนที่เขาพูดจริงๆนะครับ ข้าวมันให้แต่ NPK มากๆแต่มันขาดธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ข้าวมันเลยต้นเล็กมันไม่ค่อยโตแต่กอมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับผมก็เลย พยายามนำวิชาการที่ผมพอมีความรู้นะครับมา แบ่งปันพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ พอจะมีกำลังก็ลองหามาใช้ดูนะครับไม่ได้ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการผลิตเพื่อเศรษฐกิจเนี่ย ทางวิชาการต่างๆเนี่ยเราก็ต้องรู้ไว้บ้างนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงการทำนา ในการให้ปุ๋ยไม่ว่าทางใบหรือทางน้ำก็ตามหรือทางดินก็ตามนะครับ แต่การให้ปุ๋ยเนี่ยทางดินเป็นหลักนะครับทางดินเป็นหลักทางใบนี่เป็นรองลงมานะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ได้ชมคลิปในวันนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ